มีเงินเดือนเท่านี้จะวางแผนภาษีทั้งปียังไง เว็บนี้มีคำตอบครับ แพลนตัง เว็บนี้นะครับจะพาเราสำรวจ เรามีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่ และวางแผนลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมยังไง ถ้าพร้อมกันแล้วมาลุยกันเลยนะครับ โดยระบบก็จะอธิบายนะครับว่าวิธีการคำนวณภาษีคำนวณยังไง ภาษีนะครับคำนวณจากเงินได้สุทธิ ซึ่งเงินได้สุทธิก็คือรายได้ลบรายจ่ายลบค่าลดหย่อน โดยในนี้นะครับก็จะบอกบทความภาษีจากเว็บ My Money Toolkit แล้วก็ถ้าใครอยากคำนวณแบบเห็นภาพ ให้ไปที่เว็บนี้เลย เว็บนี้ก็จะสอนคำนวณภาษีแบบเห็นภาพ มี Visualize กันด้วย ใครอยากลองเล่นก็ลองไปกรอกกันได้นะครับ ส่วนเว็บของเราถ้าสมมุติว่าเราอยากจะกรอกรายได้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องถามก่อนว่ารายได้เรามาจากอะไร ถ้ารายได้มาจากเงินเดือน เราก็ติ๊กเงินเดือน และอาจจะมีจากฟรีแลนซ์ด้วย ก็ใส่เพิ่มไป ก็จะเพิ่มมาสองช่อง ส่วนถ้าใครมีปันผลหรือว่ากองทุนก็ติ๊กเพิ่มได้ ในที่นี้ขอมีจากหุ้นแล้วก็กองทุนด้วยนะครับ โดยเราก็กรอกเลขเงินเดือน กรอกเงินเดือนทั้งปี ถ้าใครสงสัยว่ามันคืออะไรให้กดที่เครื่องหมายตัว ไอ หลังจากนั้นในส่วนของปันผลหุ้น ถ้าใครสมัครไว้ที่ ที เอส ดี สามารถดึงข้อมูลได้ หลังจากที่เราโหลดไฟล์ Excel มาแล้ว ให้กดอัปโหลดที่นี้ เมื่อเราอัปโหลดเสร็จ ไฟล์ก็จะดึงข้อมูล รายได้รวม ภาษีหักหน้าที่จ่าย และเครดิตเงินปันผลที่ได้ หลังจากนั้นในส่วนของปันผลกองทุน ถ้าสมมุติ ซึ่งใน Excel ไม่ได้สรุปให้เรา ให้เรากดเพิ่มแถว แล้วก็กดปันผลที่ได้จากกองทุน และกรอกภาษีหักหน้าที่จ่าย สมมติว่าเราเป็นมนุษย์เงินเดือน ภาษีหักหน้าที่จ่าย โดนหักไป ห้าพัน บาท โดยอันนี้ไม่รวมในส่วนของปันผลของกองทุนนะครับ เสร็จแล้วระบบก็จะคำนวณแสดงให้เห็นว่ารายได้ลบรายจ่ายเท่าไหร่ โดยรายจ่ายของหมวดที่หนึ่งกับหมวดที่สองเนี่ย มันจะหักเหมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ก็จะได้ว่ารายได้ทั้งปีเนี่ย ก็คือ สองแสนสองหมื่นห้าพัน กว่าบาท หลังจากนั้นเรามากรอกลดหย่อน โดยลดหย่อนเนี่ย เราจะได้ลดหย่อนส่วนบุคคลอยู่แล้ว หกหมื่น บาท จากนั้นกรอกพวกเบี้ยประกันชีวิต ประกันสุขภาพถ้ามี สมมุติเรามีเบี้ยประกันชีวิต สองหมื่น บาท ประกันสุขภาพอีก ห้าพัน บาท ประกันสังคม เก้าพัน ส่วนใครมีกบข.กองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็กรอกกันมาได้ ดังนั้นส่วนของมาตรการของรัฐ ก็จะมีพวกดอกเบี้ย พวกเงินบริจาคพรรคการเมือง ค่าลดหย่อนภาษี Easy Receipt สมมุติว่าปีที่แล้วเรา Easy Receipt ไป สองหมื่น บาท และมีบริจาคให้ที่อื่นไหม โดยพวกเงินบริจาคเนี่ยมันจะคำนวณ แต่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินได้ของเราที่หักค่าใช้จ่ายเมื่อกี้ มันก็จะบอกว่านี่เราบริจาคสูงสุดได้ ห้าพัน กว่าบาทนะ แล้วก็บริจาคทั่วไปได้สูงสุดอีกหมื่นกว่าบาท สมมติเราบริจาคด้วย ห้าร้อย ระบบก็จะคำนวณให้เห็นภาพว่าเราจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ อย่างอันนี้จะเห็นว่าเราเนี่ยรายได้สุทธิที่เสียภาษี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ซึ่งมันยังไม่เลยขั้นต่ำ ขั้นต่ำของภาษีขั้นแรกเนี่ยมันจะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เพราะฉะนั้นเราลองไปเพิ่มรายได้ดีกว่า สมมุติเราเงินเดือน สามหมื่น บาท เราเราก็จะกรอก สาม สามหมื่น คูณ สิบสอง ก็จะประมาณนี้ เราก็จะเห็นช่องสีฟ้าที่มีลายจุด ก็คือภาษีที่เราต้องเสียในช่วง ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้จะเห็นว่าเสียไปอีก สี่พัน บาท ตรงนี้ก็จะสรุปให้เห็นว่าภาษีที่เราต้องจ่ายเนี่ยคือ สี่พัน บาท เราโดนหักไป ห้าพัน และมีเครดิตเงินปันผลอีก สี่ร้อย กว่าบาท อ่า เราจะได้แสดงว่าเราจะได้คืนเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย สามสิบสี่จุดศูนย์แปด บาท เพราะว่าเราโดนหักไปเกิน ทีนี้มาดูในรูปนี้จะเห็นว่าตรงนี้จะบอกอีกเปอร์เซ็นต์ว่าเนี่ยถ้าเราอ่ะมีรายได้เพิ่มอีกประมาณ เจ็ดหมื่น บาทเนี่ยเราจะเริ่มเสียภาษีขั้นถัดไปแล้ว ตรงนี้จะมีปุ่มบอกว่าถ้าเราอ่ะไม่ยื่นเครดิตเงินปันผลเนี่ยเราจะได้เงินคืนน้อยลงหรือเพิ่มขึ้น จะเห็นว่าเรายื่นเครดิตเงินภาษีเงินปันผลเนี่ยเราได้เงินคืนเยอะกว่า ตรงนี้ก็จะสรุปให้เห็นว่าอัตราภาษีที่เราต้องเสียสูงสุดเนี่ยคือกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เสียจริงอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์ คำนวณจากรายได้ที่เรามีทั้งหมด หลังจากนั้นเราไปดูสุขภาพการเงินของเรากันต่อ เช็คสุขภาพการเงิน จากเมื่อกี้เนี่ยเรากรอกเงินเดือนรายได้ไป สามหมื่น บาท แต่ว่าเรามีรายได้จากฟรีแลนซ์ด้วย มันก็จะเฉลี่ยให้ดูว่าเราอ่ะควรกรอกประมาณเท่าไหร่ แต่สมมุติเรารายได้ฟรีแลนซ์ไม่แน่นอน เราก็กรอกสัก สามหมื่นสองพัน ก็พอ รายจ่ายจำเป็นที่ สองหมื่น ลงทุนออมอีก ห้าพัน บาท แล้วก็มีพวกให้รางวัลตัวเอง พวก เอ่อ กินเล่น เอ่อ เที่ยวอะไรพวกนี้ อ่า เราจะจัดงบอยู่ที่ประมาณ สองพัน สัก สามพัน แล้วกัน สามพัน บาท อ่า ตรงนี้เป็นส่วนอื่นๆสำหรับลดหย่อนหรือว่าเงินที่ไม่มีแผนจะใช้ ก็คืออีก สี่พัน บาท ก็คือเงินที่เหลือจากเมื่อจากทั้งหมด ทั้ง ทั้งสามก้อนนี้ จากนั้นมันก็จะให้เรากรอกช่วงอายุโดยประมาณ แล้วก็ตั้งเป้าหมายเงินสำรองประมาณกี่เดือน สมมุติปกติเราตั้งที่หกเดือน แล้วมันก็จะคำนวณมาให้ว่าไอ้เงินเมื่อกี้เป้าหมายจากที่เราใช้จะเป็นเนี่ยก็คูณหกไป ก็จะได้เงินสำรอง สมมุติเรามีเงินสำรองแล้ว หนึ่งแสน บาท แล้วก็วงประกันชีวิตที่มี สมมุติเรามีวงเงินประกันชีวิตอยู่ที่ ห้าแสน บาท แล้วเรามีเป้าหมายเงินประกันชีวิตที่ หนึ่งล้านบาท ระบบก็จะสรุปมาให้ว่าเราอ่ะมีสุขภาพการเงินเป็นยังไงบ้าง ดูสภาพคล่อง ตอนนี้เรามีสภาพคล่องให้เหลือใช้ประมาณ สี่พัน บาท แล้วก็มีเงินสำรองที่ยังเก็บไม่เต็ม เหลืออีก สองหมื่น บาท ขาดทุนประกันอีก ห้าแสน บาท นี้เรามาวางแผนลดหย่อนกัน ระบบก็จะคำนวณมาให้ว่าสมมุติว่าเราอยากลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมเนี่ย เราต้อง เราต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่ ทีนี้ระบบก็จะคำนวณมาให้หลังจากที่เรา เอ่อ กรอกรายจ่ายไปแล้ว ออม ออมเท่านี้ เหลือต่อเดือนเท่าไหร่ มันก็จะบอกว่าเราเหลือ เราเหลือเนี่ยทุกเดือนรวมกันทั้งปีเนี่ย สี่หมื่นแปดพัน บาท แล้วเมื่อกี้มันก็จะคำนวณมาให้ว่าเราจ่ายประกันชีวิตไปเท่าไหร่ ประกันสุขภาพไปเท่าไหร่ แล้วก็ลบพวกค่าลดหย่อนอื่นๆอีก แล้วก็ลบภาษีที่โดนหักไปก่อน ทีนี้เราก็จะเหลือเงินประมาณ แปดพันห้าร้อย บาท ทีนี้เราก็ค่อยมากรอกตรงนี้เอานะครับว่าเราอ่ะอยากจะลดหย่อนเพิ่มเท่าไหร่ เราอาจจะลดหย่อนเงินเพิ่มมากกว่าตรงนี้ก็ได้ แต่จริงๆมันก็คือประเมินว่าเนี่ยจากหลังจากที่เราจ่ายไปทั้งหมดแล้วเนี่ย เราจะจ่ายไหวอีกเท่าไหร่ เราก็มาดูว่าสมมุติเราไหวอีกที่สักห้าหกพันบาท ระบบก็จะคำนวณมาให้ว่าก่อนแล้วก็หลังเนี่ยที่เราอัดเงินเพิ่มไปตอนสุดท้ายของปีเนี่ย สมมุติว่าเราเพิ่งมาเลือกซื้อประกันหรือซื้ออะไรสักอย่างเพื่อลดหย่อนเนี่ย มันจะได้เงินคืนเพิ่มเท่าไหร่ ระบบก็จะคำนวณมาให้ว่าที่เราจ่ายไปเพิ่มเนี่ย หกพัน บาทเนี่ย จะประหยัดขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ โดยจะโดยจะคำนวณจากเงินคืนที่ได้ แต่จริงๆแล้วถ้าคำนวณตามอัตราภาษีที่จ่ายเนี่ย เราก็จะจ่าย หกพัน แล้วก็ลดมา สามพัน ซึ่งคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีตามฐานภาษี จะเห็นว่าเราได้เงินคืนเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาทจากการจ่าย หกพัน บาท ตรงนี้ก็จะเปรียบเทียบให้เห็น ว่าเราเสียภาษีน้อยลงจริงๆแต่ถ้าสมมุติเราอัดเงินเพิ่มเข้าไปเป็นสัก สามหมื่น บาท จะเห็นว่าเราจะได้เงินคืนเยอะขึ้น แต่ว่าถามว่าเรามีตังไป เอ่อ จ่ายค่าลดหย่อนเพิ่มไหม หลังจากนั้นระบบก็จะแสดงว่าสิทธิ์ที่เหลือเนี่ย เหลือแต่ละอันเท่าไหร่ เช่นประกันชีวิตเหลือเท่าไหร่ ประกันสุขภาพเหลือเท่าไหร่ เงินส่วนที่เราจะมาลดหย่อนเพิ่มเนี่ย จะไปลงตรงไหนดี ตรงนี้ก็จะช่วยได้ ส่วนตรงนี้เป็นการทำแบบประเมินของตัวเอง ถ้าใครอยากลองก็ลองมาประเมินกันได้ หวังว่าเว็บนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนในการวางแผนภาษีปีนี้นะครับ ใช้ปีที่แล้วไม่ทันก็ใช้ปีนี้ได้ ส่วนถ้าใครยังหาร้าน Easy E-Receipt สองจุดศูนย์ ไม่เจอ เราก็มีเว็บนี้ให้สามารถคลิกเข้าไปได้ สามารถไปลองเล่นดูกันได้เลย ว่าเราอยากลดหย่อนที่ไหน แล้วก็มีไอเดียจากเพื่อนๆ ที่แนะนำให้ด้วยว่าจะซื้ออะไรกันดี ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ My Money Toolkit กันด้วยนะครับ